น้องๆนักศึกษาอาจจะถามกำลังอยากซื้ออยู่เข้ามหาลัยหรือว่าต้องใช้เอา fact จริงๆ ถ้าสมมตินักเรียนนักศึกษาเนี่ยนิดหน่อยว่าดีที่สุดอะถ้าคุณต้องเรียนอยู่แล้วอะคุณควร Mac หรือ iPad ดีนะคะโอ้โหนี่ปัญหาโลกแตกแล้วก็เหมือนเราถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคุณรู้ไหมว่านิดหน่อยเองนะแม้แต่กับลูกศิษย์เนี่ยก็ได้คำถามนี้เยอะมากซึ่งนิดหน่อยบอกเลยว่ามันคนละโลกกันคุณมันคนละเรื่องกันเลยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้มีน้องๆนักศึกษาอาจจะถามกำลังอยากซื้ออยู่เข้ามหาลัยหรือว่าต้องใช้ก็คนละโลกกันอีกมันอยู่ที่ว่าคุณใช้งานแบบไหนเหมือนคุณถามว่าเปรียบเทียบระหว่างรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์เราจะซื้ออะไรดีบางคนบอกอ้าวก็ต้องรถยนต์อยู่แล้วไม่ใช่นะถ้าคุณอยู่ในที่รถติดคุณอาจจะต้องใช้มอเตอร์ไซค์นึกออกไหมมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไม่ได้หมายความว่าโหเครื่องที่แพงจะตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ใช่เลยลูกศิษย์นิดหน่อยเยอะมากที่ซื้อเครื่องที่แพงมาวางไว้อยู่เฉยๆแทบไม่ได้ใช้อะไรมันอยู่ที่ว่าคุณต้องการทำอะไรถ้าสำหรับนิดหน่อยเอาแนะนำตามประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันแล้วก็แนะนำแบบไม่มีความอยากได้ส่วนตัวเพราะว่าเลยจุดนั้นมานานแล้วแล้วก็เอา fact จริงๆถ้าสมมตินักเรียนนักศึกษาเนี่ยนิดหน่อยว่าดีที่สุดอะถ้าคุณต้องเรียนอยู่แล้วอะคุณควรจดใช่ไหมไหนจะเอาปากกาสมมุติว่าอาจารย์ให้สไลด์มาเราก็ไม่ต้องไปปริ้นร้านถ่ายเอกสารแล้วคุณก็เอามาเป็นไฟล์ PDF เลยแล้วก็ไฮไลท์อะไรในแอปโน้ตแล้วก็ทำอะไรได้มากมายหรือจะถ่ายรูปบนหน้าจอที่อาจารย์เขียนแล้วเอามาจดเขียนต่อก็ได้ใน Mac มันทำได้ไหมล่ะคุณจะหันกล้องไปหาคอมแล้วก็กดแล้วก็ต้องมานั่งพิมพ์เอามันก็ไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าคุณใช้อะไรถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานี่หน่อยเชียร์ว่ายังไง iPad ก็คุ้มค่าและเหมาะกับงานถามว่าทำ Presentation ได้ไหมก็ทำได้ใช้ Keynote ก็ทำได้แต่มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยปัญหาหนึ่งที่คนลืมพูดคืออะไรรู้ป่ะความเคยชินบางคนรู้สึกว่า Mac มันง่ายกว่าเพราะเขาชินกับคอมเขาใช้คอมมาจนชินพิมพ์คีย์บอร์ดจนชินใช้เมาส์จนชินเข้าแอปไหนก็ถนัดกับปุ่มลัดนี่นั่นเขาเลยรู้สึกว่า Mac มันดีกว่าเพราะชินมันคือความชินตัวนิดหน่อยเองคุณรู้ไหมนิดหน่อยชินกับคอมมากกว่าเพราะนิดหน่อยใช้คอมมาเยอะมาก iPad เอาไว้จดอย่างเดียวแต่ถ้าคุณไม่เคยใช้คอมเลยแล้วอยากจะเริ่มต้นนิดหน่อยแนะนำ iPad มันเป็นอุปกรณ์ที่สตีฟ จ็อบส์ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดความง่ายให้มันเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนต้องมีนั่นคือความฝันของเขาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆในปัจจุบันคุณจะให้ลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ใช้เป็นหมดพ่อกับแม่นิดหน่อยก็คือมี iPad คนละเครื่องแล้วก็เพราะใช้งานง่ายใช้ดู YouTube ใช้เล่นเฟซใช้อ่านนู่นอ่านนี่สำหรับนิดหน่อยมองว่า iPad ก็เป็นอุปกรณ์ที่มันเหมือนสมุดโน้ตอ่ะมันเหมือนคุณอยากจะเลคเชอร์อะไรเมื่อไหร่ก็ได้ถ่ายรูปแล้วเอาไปลงก็ได้ดูหนังก็ได้ดูใกล้ๆไม่ต้องมาแบก Mac ดูใช่ไหมล่ะมันคือเรื่องนั้นแต่สำหรับคอมพิวเตอร์ถ้าคุณชินกับคอมพิวเตอร์คุณรู้สึกว่าโอ้โหโปรแกรมเนี่ยในคอมนี่มาคุณคล่องเลยก็ไปใช้คอมพิวเตอร์แต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่ามันจดไม่ได้นะคุณเอาคอมพกคอมไปที่โรงเรียนได้แต่นี่หน่อยไม่รู้ว่าสมัยนี้ในมหาลัยชินกันหรือเปล่าที่นักศึกษาเอาคอมไปตั้งแล้วพิมพ์ตามเพราะถ้าจะเป็นที่ต่างประเทศเขาทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติไม่รู้ว่าครูจะเข้าใจว่าแอบเล่นเกมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอีกเรื่องนึงแต่จริงๆแล้วดีที่สุดคืออะไรรู้ป่ะมี2เครื่องไปเลยมี2เครื่องไปเลย <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าดียังไง คุณรู้ไหมว่าอย่างปกตินี่หน่อยมี iPad กับ Mac หลายอันใช่ไหมเราสามารถใช้ iPad เนี่ยเป็นจอที่ 2 ของ Mac ได้ ตั้งไว้เลย แล้วก็เลื่อนเป็นจอที่ 2 เหมือนเวลาเราแบบเทรดหุ้นหรือมีจอหลาย ๆ อันใน iPad ก็ทำได้ หรือใน OS ล่าสุด Monterey ก็กำลังจะมีตัวที่เป็นฟังก์ชันที่สมมุติว่าคุณทำอะไรอยู่ใน iPad ไม่รู้แหละ แต่เอาไปวางในหน้าจอ Mac ได้เลย มันจะ sync กันแบบนี้เลย แล้วถ้าคุณมี iPhone ใช่ไหมสรุปก็คือ อ๋อครูให้ซื้อทุกอันไม่ใช่ เลือกจากสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็ใช้ก่อน แล้วค่อยไปงอกอีกทีในอนาคต ให้เก่งในอันใดอันหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปงอก เพราะไม่งั้นถ้าซื้อมาทั้งหมดใช้ไม่เป็นก็เหมือนไม่ได้ซื้อมาอยู่ดี ถ้าใน iPhone เวลาที่ไหนพิมพ์อะไรใน iPhone หรือหาข้อมูลอะไรมา นี่ไหนจะกด Copy โดยที่ไม่ต้อง AirDrop อะไรเลยนะ แล้วไปวางใน Mac ได้เลย หรือทำอะไรเสร็จใน Mac อยากจะไปเขียนต่อใน iPad ก็ก๊อปไปวางใน iPad ได้เลย นี่คือความเป็น Ecosystem ของ Apple บางคนบอก โอ้โห สเปค Mac ราคา 80,000 กว่า ซื้อคอมที่ตัวแรงๆ ได้แล้วปัญหาคือแล้วมันทำแบบนี้ได้ปะล่ะ แล้วคอมตัวแพงๆ อันนั้นมันโยงข้อมูลไปมาสะดวกได้แบบนี้ปะล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเขาต้องใช้ทำอะไรบ้าง โอเคไหมจริง ๆ มันก็มีแบบบางรุ่นของราคาระหว่าง Mac กับ iPad ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ อย่างเช่น ถ้าเป็น iPad Pro กับ Mac ตัวเริ่มต้น Mac Air นะคะ ก็ราคาพอๆกันเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปถามที่คำถามเดิมว่าคุณใช้อะไร คุณถนัดอะไร ถ้าคุณถนัดคอมนี่หน่อยเชียร์คุณเอาคอมไปเลย เพราะคุณถนัดคอม การที่คุณถนัดคอมมันทำให้คุณทำงานได้เร็วกว่า แต่ถ้าคุณบอกโอ้โหคุณคอมไม่ค่อยเก่ง iPad ก่อน iPad จะเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับทุกคนทำให้คุณเริ่มเข้าใกล้เทคโนโลยีมากขึ้น ได้ลองใช้มันมากขึ้นมันจะง่ายกว่าเนาะเพราะบางคนเนี่ยพอมาใช้ Mac ปุ๊บก็เกิดปัญหาอีกว่าใช้ไม่เป็น ถามว่ามันเปลี่ยนจาก Windows เยอะไหม มันไม่เยอะ แต่ถ้าคุณเคยใช้คอมใน Windows มา มันปรับนิดเดียวก็พอได้ละ แต่มันก็ต้องคือการเปลี่ยนแปลงนะ แต่เชื่อเหอะ ถ้าคุณได้เรียนรู้และได้เปลี่ยนแปลงนะชีวิตคุณจะง่ายขึ้นโคตรๆมันเหมือนกับว่าบางคนกลัวอย่างนี้ไงว่าโอ้ย Mac มันใช้ยากจริงไม่ใช่เลย คุณแค่ใช้ไม่เป็น นี่หน่อยพูดคำนี้คำเดียวนะ อะไรที่คุณคิดว่ามันใช้ยาก คุณแค่ใช้มันไม่เป็น เพราะถ้าคุณได้ใช้มันเมื่อไหร่ คุณจะรู้ว่ามันโคตรง่าย เหมือนลูกศิษย์หลายคนที่หน่อยสอน ชีวิตง่ายขึ้นเยอะถ้าใช้ Mac แต่ที่บางคนบอกโอ้ยมันยากเพราะความเคยชินของคุณแค่นั้นเอง คุณไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ คุณอยากที่จะใช้อันนั้นแบบเดิม ถึงแม้มันจะช้า ถึงแม้มันจะค้าง ถึงแม้มันจะจอฟ้า คุณก็ยัง <laughs> ใช้มันอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัด บางคนมาใช้ Mac แล้วหงุดหงิดก็กลับไปใช้แบบเดิมก็ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้message ที่อยากจะบอกตามสิ่งที่เราเจอลูกศิษย์มา เราเจอคำถามต่างๆ มา แล้วอยากให้คุณได้เอาไปใช้มัน เครื่องของคุณที่มีเราก็ซื้อกันมาไม่ได้ถูกๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากให้คุณใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด แล้วกล้าเปลี่ยนนิดนึงอ่ะ คุณจะได้ชีวิตที่ดีกว่าขึ้นเยอะเลยส่วนวันนี้ สวัสดีค่ะ